สบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศพี่น้อง มามื้อนี้พี่น้อง กินต้มมาม่าพี่น้อง ก่อนที่กินกับ บ่าวจอยขอฝากช่องในเด้อพี่น้อง ช่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดติดตามในเด้อพี่น้อง แล้วขอขอบมุกขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเด้อ ที่เขามามึงมาส้มบ่าวจอย <coughs> ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมามา มานี่พี่น้องต้มมาม่า บ่าวจอยใส่ตะเกียบไม่บ่ถนัดพี่น้อง ฮ้อนพี่น้อง นัวพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่าวจอยสิใส่ข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สูตรเด็ดบ่าวจอยใส่ข้าวจะน้อยพี่น้อง ต้มแล้วใส่ไข่ใส่นี่โอ้ ใส่กุ้งจะน้อยพี่น้องมามา พี่น้องกุ้งสดพี่น้องกุ้งก็ สดๆเลยพี่น้องมา ตัวแกะเปลือกแน่ตัวบ่แกะเปลือกแน่พี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องสดๆเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องมามา สิฮ้อนแน่พี่น้อง มาพี่น้องมา ยำเลยพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้องมา บรรยากาศ ค่ำๆแน่พี่น้อง ก็บ่ค่ำดอกพี่น้องประมาณ6 โมงนี่พี่น้องแต่ละค่ำอยู่ บ่จอยหิวข้าวเลยอยากข้าวหลังจากเฮ็ดงานมาแล้ว เลยหิวข้าวพี่น้อง ลองกุ้งก่อน เนาะ เนี่ยเด้อพี่น้องกุ้งครับ กุ้งก็ไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง เก็บเอาตัวมันออกมาพี่น้อง มาต้มใส่มาม่า ตัวมันออกนี่นั่นมันจะออกในท่อน้ำดูดขี้เลนพี่น้อง เก็บเอามาต้มใส่มาม่าพี่น้อง แซ่บคือเก่า นั่นว่า มันแซ่บอีหลีมาม่ากระป๋องเนาะใส่ข้าวโอ้ย คักอีหลีพี่น้อง มาม่ากระป๋องมันสินัวกว่า ช่วงอยู่โรงงานเนาะพี่น้อง ก่อนโควิด บ่จอยอยู่โรงงานมักซื้อกินต้มมาม่าใส่อันนั้นใส่ข้าว แล้ว เขากลางคืนนี่ซื้อแต่มาม่าไว้ต้มแล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ฮ้อนสดโอ้ยหมดตอนนั้นพี่น้อง ช่วงนั้นเป็นโควิดบ่จอยป๊บออกมาพี่มาหาเลี้ยงกุ้งบ้านนอกพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเมื่อบ้านน่ะ ตัดสินใจบ่เมื่อ ออกมาอยู่บ้านนอกเอา สูตรเด็ดเลยพี่น้องต้มมาม่าใส่กุ้งใส่ ข้าวเหนียวพี่น้อง คักอีพี่น้องมามามา มามามาพี่น้องแซ่บ ทำยังไงเหรอพี่น้อง ตักถ้วยสดรสพี่น้อง คักเลยพี่น้อง ใส่ไข่จาก2ใบด้วยพี่น้องเด้อให้มันแซ่บ มาม่าต้มยำกุ้งพี่น้อง หมดพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิ่งใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เมื่อสุขูสุคนพี่น้องที่เขามามึงมาส้มเนาะ มันแซ่บอีหลีพี่น้อง ก่อนอื่นขอขอบมุกขอบใจเมื่อสุขูสุคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้บ่าวจอยชาแนล MO นี่เด้อพี่น้อง พอได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไปพี่น้องคลิปนี้ก็ สบายดี